สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาชมรีวิวตอนแรกเพียงเธอของพี่หลิงน้องออม สาววายได้ดูคืออยากบอกว่ามันดีมากแบบน่ารักสมวัยใน part นักเรียน ถึงจะตัดต่อดูเร่งจนงงไปนิด part แรกยาวแต่ part 2ถึง4สั้นมากได้ดูโฆษณาจนตาลายเยอะเกินแต่มันบ่งบอกถึงความปังของหลิงออมความปังของเพียงเธอสาววายยอมรับได้ค่ะ แล้วยอดคนดูออนไลน์3 plus ถือว่าเปิดตัวได้ดีเลยนะที่ 135K และไม่เคยต่ำกว่าแสนเลยโอแมสมากปังมากๆ สาววายขอชื่นชมจริงๆ คือมันดีเกินคาดมากจริงๆ ฉากโรงเรียนคือครบรสมาก น้องออมแสดงเป็นเด็กมัธยมได้แบบน่ารักธรรมชาติชอบการเลือกใช้ช่องเสียงของน้องอาเก่งมากเลย ส่วนพี่หลิงสาววายประทับใจในงานสายตาพี่แกมาตลอดสีหน้าแววตาสุดมากฉากบู๊โคตรแข็งแรงที่สำคัญหล่อมาก5555 แล้วยอดเทรน X EP แรกปิดจบไปที่ 5.2M บวกบวก เรตติ้ง 2 ขึ้นอันดับ 1 ใน Netflix Thailand คว้าเรตติ้งทั่วประเทศ 2.091 กรุงเทพมหานคร 2.430 คว้าโฆษณา 80 บวกตัวตั้งแต่ EP แรก อ้อว้าวว้าวเก่งกันมากสาววายไม่คิดไม่ฝันว่าพี่หลิงน้องออมและแฟนคลับด้อมม่วงจะเก่งขนาดนี้คือสู้กันมากๆขอบคุณช่อง 3 ขอบคุณคุณลูกค้าทุกแบรนด์ที่เชื่อใจในศักยภาพของหลิงออมสาววายอยากร้องไห้เลยค่ะ เหมือนปลดล็อกทุกอย่างเลยตอนนี้มันได้หักปากกานักวิเคราะห์หลายแขนงไปเลย คือเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของซีรีส์ GL ได้ไหมนะ เพียงเธอ ลงจอวันแรกช่วงเวลา prime time 20:30 น.ได้ขยายเวลา on air เพิ่มมากกว่าละครหลังข่าวปกติด้วยมีสปอนเซอร์หลัก 6 ตัว EP 1 มีโฆษณาทั้งหมด 85 ตัวมันสุดยอดจริงๆ สรุปหลิงออมปังเพียงเธอปังม่วงเดินเอิดเอิดได้อย่างสง่าผ่าเผยภูมิใจที่ได้เป็นสาววายเลยค่ะ555